สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายแผนการจ่ายรายได้ของ Fingo นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องแผนการจ่ายรายได้ จะขอพูดถึงที่มาที่ไปของ Fingo สักเล็กน้อยนะครับ ในภาพนะครับจะเป็นผู้ก่อตั้ง Fingo นะครับ มีด้วยกัน สาม คน คนที่อยู่ตรงกลางจะเป็น ซี อี โอ ชื่อคุณแจ็คหยีเป็นผู้ถือหุ้นหลัก คนซ้ายชื่อคุณเมสซี่ คนขวาชื่อคุณยันดองนะครับ ซึ่งทั้ง สาม คนนี้โปรไฟล์น่าสนใจมากๆครับ โดยเฉพาะคุณแจ็คหยีนะครับ เพราะว่าเคยเป็นผู้บริหารระดับสูงของอาลีบาบามา สิบสาม ปี เป็นคนที่มีความสามารถมากนะครับ จนแจ็คหม่าไว้ใจให้ดูแลแอปพลิเคชัน Tmall ของอาลีบาบา สามารถสร้างรายได้มากกว่าล้านล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ Fingo ได้เริ่มต้นครั้งแรกที่ประเทศจีนที่เมืองหางโจว มีการตั้งออฟฟิศ Fingo Group ที่ฮ่องกง แล้วก็มีออฟฟิศที่ไทยอยู่ตึก G Tower ชั้น สามสิบสาม ซึ่งเป็นออฟฟิศชั่วคราวของ Fingo แล้วก็ช่วงนี้ก็มีการหาออฟฟิศที่มีขนาดใหญ่ขึ้น รวมถึงการปักหลักสร้างธุรกิจในไทย ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับ Fingo ได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพื่อประกอบธุรกิจอีคอมเมิร์ซขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม คล้ายๆกับ Lazada Shopee บ้านเราครับ ถามว่าเวลานี้ทำไมต้องอีคอมเมิร์ซใช่ไหมครับ บุคคลในรูป สอง คนนี้ คนซ้ายชื่อเจฟ เบซอสนะครับ เป็นคนที่รวยอันดับหนึ่งของโลก เป็นเจ้าของเว็บไซต์ขายปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ชื่อเว็บ Amazon หลายคนคงจะทราบดี ถ้าเกิดสังเกตนะครับ ตัว A จะมีลูกศรโยงไปถึงตัว Z หมายความว่าสินค้าเขาจะมีตั้งแต่ตัว A จนถึงตัว Z เลยนะครับ แล้วก็คนขวามือนะครับ ชื่อแจ็คหม่านะครับ เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับ เป็นเจ้าของเว็บไซต์ Alibaba ซึ่งเป็นเว็บไซต์ขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูสถิติการใช้งานอินเทอร์เน็ตและก็โซเชียลมีเดียของคนไทยนะครับ พบว่าคนไทยใช้งานอินเทอร์เน็ตและก็โซเชียลมีเดียเนี่ยมากกว่า ห้าสิบสอง ล้านคน จากจำนวนประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนนะครับ กว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้งานผ่านทางโทรศัพท์มือถือเป็นหลัก ซึ่งใช้งานเป็นเวลานานเกือบ ห้า ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว คนไทยกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคยซื้อสินค้าหรือว่าบริการผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่กว่า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อจากมือถือเป็นหลักนะครับ เรามาดูตัวอย่างธุรกิจอีคอมเมิร์ซในไทยนะครับ อย่างเช่นเว็บ Shopee กันบ้างนะครับ เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ เขาจัดโปรโมชั่น สิบสองทับสิบสอง สามารถขายสินค้าเพียงแค่วันเดียวเนี่ยนะครับ ได้ แปดสิบ ล้านไอเทม ก็คือ แปดสิบ ล้านชิ้นนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าสมมุติสินค้าชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ คูณเข้าไป แปดสิบ ล้านชิ้น สร้างมูลค่าได้ แปดพัน ล้านบาทเพียงแค่วันเดียวนะครับ ผมมองไม่ออกเลยนะครับว่าจะมีธุรกิจไหนที่สามารถสร้างยอดขายได้ แปดพัน ล้านเพียงแค่วันเดียวนะครับ เรามาดู สิบ อันดับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่มีผู้ใช้งานสูงสุดในประเทศไทย อันดับหนึ่งก็คือเป็น Lazada นะครับ ประมาณ สี่สิบสี่ ล้าน อันดับที่สองก็จะเป็น Shopee นะครับ ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านนะครับ แล้วก็ตัว Fingo เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเข้ามาเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ มีเป้าหมายภายในครึ่งปีแรกนะครับ ต้องการที่จะขึ้น top five ในตารางนะครับ ตอนนี้เนี่ยอันดับที่สามจะอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านกว่า อันดับที่สี่ สอง ล้านกว่านะครับ อันดับที่ ห้า อยู่ที่ สอง ล้านกว่าเหมือนกัน แสดงว่า Fingo จะขึ้นมาอยู่ top five ก็ต้องทำสมาชิกขึ้นมาให้ได้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ล้านถึงจะติด top five นะครับ แล้วทำไมต้องทำ Fingo ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมีธุรกิจส่วนตัวสักธุรกิจหนึ่งณเวลานี้ แล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ลองนึกดูว่าต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ดี บางธุรกิจอาจจะต้องใช้เงินทุนหลักหมื่น หรือบางธุรกิจอาจจะต้องใช้เงินทุนหลักแสนเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า Fingo เนี่ยใช้เงินทุนเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลงทุนครั้งแรกครั้งเดียว เราก็สามารถทำธุรกิจได้แล้วนะครับ แถมยังไม่มีความเสี่ยงอีกด้วยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องซื้อสินค้าเพื่อรักษายอดรายเดือนเหมือนธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม แบบเก่านะครับ เวลาสมาชิกซื้อสินค้าในแอป บริษัท Fingo ก็จะจัดส่งสินค้าให้กับเรานะครับ แถมคนที่แนะนำสมาชิกเนี่ยก็จะได้ cashback หรือว่าเงินคืนอีกตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเองไม่ต้องทำบัญชีนะครับ เพราะว่าระบบจัดการให้หมด สามารถขยายธุรกิจได้ง่าย สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียว และในยุคสมัยนี้นะครับ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเหมือนโชว์รูมเลยนะครับ มีเอาไว้เดินตากแอร์เล่นนะครับ เวลาเราจะซื้อของเราก็ไปดูว่าของเป็นยังไงนะครับ แต่เวลาเราจะสั่งของจริงๆเนี่ย อยากซื้อทีวีแล้วก็มาสั่งใน Fingo อยากซื้อตู้เย็นแล้วก็มาสั่งใน Fingo อยากซื้อเครื่องซักผ้าแล้วก็มาสั่งใน Fingo อยากซื้อโทรศัพท์มือถือเราก็มาสั่งใน Fingo นะครับ ทำไมต้องสั่งใน Fingo นะครับ เพราะว่าถ้าเราสั่งใน Fingo แล้วเราได้เงินคืนแบบนี้สั่งไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแผนการจ่ายรายได้ของสมาชิก Fingo กันนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนฟรีผ่านเบอร์มือถือส่วนตัวเราแล้วนะครับ เราก็จะเป็นตำแหน่ง shopper นะครับ ก็คือได้คูปองส่วนลดทันทีเลย ห้าสิบ บาท ตรงนี้เนี่ยเรา